วาสนาแจ่มละแจ่มจำรัสได้เป็นเศรษฐี
สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดพิพัฒน์มงคล
ราชา มีอยู่มีกินสะดวกสบายไม่ตกยากอับจนมีผู้คนได้พึ่งบารมี
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับมาชม
มีบริวารที่ดีงามเจริญไปด้วยทรัพย์สมบัติปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้คุณโยมได้สมความปรารถนา
ความงามของวัดแห่งนี้ถือว่างามครับสวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านชม
ก็ขอเจริญพรจิตเลื่อมใส
อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ
ดีใจศรัทธามายังวัดพิพัฒน์มงคลดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ซึ่งมีหลวงพ่อทองคำ
เรามา เดินดูรอบๆครับ มีตรงไหนกันบ้างครับ อันนี้เป็นหอสวยงามมากครับ
องค์ศักดิ์สิทธิ์ได้ประดิษฐานอยู่ที่หอพระทองคำมาขอบารมีธรรมอันเป็นมงคลข้อกระหม่อมจอมขวัญ
ใครมีโอกาสลองมาเที่ยวกันครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไป
เสริมบารมีสร้างพลังใจเพิ่มคุณค่าจะได้เป็นเศรษฐีด้วยพลังบารมี ญาณทิพย์
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
พ่อครูบาอาจารย์ที่ก็ขอได้เจริญ ยินดีต้อนรับหนึ่งร้อยบาทก็ขอคุณโยมได้เป็นเศรษฐี
เป็นสถานที่สวยงามครับ
ที่นาราคาที่ดินมีอยู่มีกินสะดวกสบาย
ไป
ไม่ตกยากอับจนมีผู้คนได้พึ่งบารมีหน้าพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปทองคำองค์เล็กเป็นองค์ประธานอยู่ที่หอพระทองคำมาขอบารมีธรรม
วัดพิพัฒน์มงคลครับ ตรงนี้ เป็นมหาวิหารหลวงพ่อทองคำ
อันเป็นมงคลข้อกระหม่อมจอมขวัญเสริมบารมีสร้างพลังใจเพิ่มพูนโชคลาภจะได้เป็นเศรษฐีด้วยพลังบารมีญาณทิพย์ญาณธรรมจากหลวงพ่อครูบายานทิพย์ออกจากหอพระทองคำมาชมหอคำน้อยหอคำหลวงและวิหารต่างๆของวัดพิพัฒน์มงคล
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ ถ่ายรูป
สวยสดงดงามตามทุกพระถิ่นถิ่นล้านนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เป็นมหาศาลา มัคคสวรรค์
ภายในวิหารต่างๆของวัดพิพัฒน์มงคลและมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
เดี๋ยวผมจะเข้าไป
คุณ
ที่วิหาร
ฝากนามสกุลไว้ในพระพุทธศาสนาซื้อที่ดินถวายวัดเพื่อสร้างสวนป่าปฏิบัติธรรมไว้ในพระพุทธศาสนา ตารางวาละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมีส่วนที่ทางละสองร้อยบาทร่วมสร้างถนน
อะไรนะ
ทำทางเข้าวัดพิพัฒน์มงคลหนึ่งตารางวา
หลวงพ่อทองคำ โอ้สวยครับ
ขอบคุณโยมพระ
สวยครับที่นี่
ผู้นำบริจาคลงในพระมงคล นี้
นี่หลวงพ่อทองคำ
เรารู้สึกเราใจของเราเทวดาถวายพระพิพัฒน์มงคลนี้เป็นจตุปัจจัยหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญคุณจากโยม สุวรรณนายกาบุญจังหวัดอุตรดิตถ์
หลวงพ่อทองคำ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณยมกรนิกาสิงห์ทองมาจาก ด่านซ้ายจังหวัดเลยมาร่วมทำบุญซื้อที่ดินดินที่ปูต้นหอลานเทศลานธรรมลานบุรพยาสองร้อยบาทขออนุโมทนาบุญโยมสมพรสังทองมาขอบารมีธรรมอันเป็นมงคลข้อกระหม่อมจอมฝันเสริมบารมีสร้างพลังใจเพิ่มพูนโชคลาภจะได้เป็นเศรษฐีด้วยพลังบารมีญาณทิพย์ญาณธรรมจากหลวงพ่อครูบายานทิพย์ ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
พระบรมธาตุเจ้า
หนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยที่
จอมล้านนา
ขออนุโมทนาบุญคุณโยมฟ้าทิพย์สุขสายมาจากอุตรดิตถ์มาร่วมทำบุญซื้อลานบุรพยาหนึ่งร้อยบาทคุณโยมได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
ใช่ใช่อันนี้นี่พระรูปทองคำ
มีอยู่มีกินสะดวกสบาย
วันนี้พญานาคสีขาวสวยครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ พระพุทธรูป สวยครับ พระพุทธรูป สี่ร้อย ปี สี่ร้อย กว่าปี
จากคุณโยมสลวยโพสีมาจากโพทองจังหวัดอ่างทองมาร่วมทำบุญซื้อที่ดินหนึ่งที่กุศลหอลานเทศลานธรรมลานบุรพยาหนึ่งร้อยบาทของคุณโยมได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน มีอยู่มีกินสะดวกสบายไม่ตกยาก
พระเจ้าทันใจ
คนได้พึ่งบารมี มีบริวารหนึ่งร้อยบาทก็ขอคุณโยมได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน มีอยู่มีกินสะดวกสบายไม่ตกยากอับจนมีผู้คนได้พึ่งบารมีมีบริวารที่ดีงามเจริญทรัพย์สมบัติปรารถนาสิ่งใด
โอ้โหมีเดินจงกรมด้วยอืมไปแล้ว
ขออนุโมทนาบุญโยมสังวรและโยม ลานบุรพยาหนึ่งร้อยบาทโยมได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีอยู่มีกินสะดวกสบายไม่ตกยากอับจนมีผู้คนได้พึ่งบารมีโยมเขียนเหรอ เอาให้โยมเขียนให้แล้ว
ว่า
แม่ไป ไปจับที่เรามึงเดินลงมาแล้วแล้วกด วิตามินบี ซี ซีหรือบี ซี
ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมจำปี อะไรแก้ว ขออนุโมทนาคุณโยมตาสาธุ
ระวังรถ ใช่ไหม
ทุกท่าน
ยี่เลยเดี๋ยว
มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีทานกับวัดพิพัฒน์มงคลเป็นบุญหนุนนำทางหนุนเนื่อง
แค่เย็น ไปเถอะมาแล้วให้หวาน พี่หวานแพ้ใจตัวเอง
เป็นบุญเสริมบุญส่งบุญรักษา ดินถมที่คันละสองร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญกับโยมกุราบและคุณโยมอนุรักษ์ ลุ่งมาจากพิชัยอุตรดิตถ์มาร่วมทำบุญซื้อที่ดินของที่กุศลหอลานเทศลานธรรมลานบุราปัญญาสองร้อยบาทก็ขอคุณโยมได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
เป็นวัดที่สวยงามมากครับ
สะดวกสบายไม่ตกยากอับจนมีผู้คนได้พึ่งบารมี มีบริวารที่ดีงามเจริญไปด้วยทรัพย์สมบัติ
นี่นี่เดี๋ยวไป
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้คุณโยมได้
อืม
อะไร
สมความปรารถนา
กราบพระขอพร
ให้ให้ เอาไปโต๊ะแดงได
ด้านใน
ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมเสนอทองขุนมาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ทองขุนได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่มีอยู่
มหาศาลา เข้าไปในมหาศาลาครับ โอ้เป็นพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องที่สวยงามครับ สีขาว
ไม่เคยเจอพระสีขาว
ขอเชิญสายทานศรัทธาขอเชิญสาธุชนทุกคนทุกท่าน คุณณรงค์พันธ์ธรรมจริยคุณ มาจากลำลูกกาปทุมธานี
หลวงพ่อทองทิพย์ครับอายุสี่ร้อย
ทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาที
ป
อนุโมทนาบุญกับคุณณรงค์พันธ์ธรรมจริยคุณ
ค้าขายร่ำรวย
มาจากลาดสวายลำลูกกาปทุมธานี
อยู่ในหอทองทิพย์ เดี๋ยวเข้าไป
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมรุ่ยยาคุณวีรพลโอชารสมาจากศรีราชาชลบุรี
กราบกันครับ
ทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทคุณกิติเดชาจนวัฒน์สินใจ นางสาวสราวดีเรืองเดชมาจากโพธิ์ทับช้างจังหวัดพิจิตรทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท คุณวัชระนางสาว มณพร มีศรีทิพย์มาจากคลองแสนขันอุตรดิตถ์ทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทคุณเฉลิมพลนางสาวแสงจันทร์ ศรีสุธรรม มาจากเหมืองอ่างอำเภอเมืองลำพูนทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท นางสาวสมบูรณ์วิเศษรัตน์มาจากอำเภอเมืองพิษณุโลกทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาจากทุ่งหวงกิริมาสุโขทัยทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทให้คุณโยมได้อานิสงส์เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน ให้มีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะทำการงานก่อน คุณโยมสมพรสังทองมาจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญกับคุณสมชายคุณโยมสมพรสังทองมาจากด่านซ้ายจังหวัดเลย
รอยพระพุทธบาทครับสักการะรอยพระพุทธบาทโบราณอัญเชิญมาจากยอดเขาพระบาท
ทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท
ตะเมาะอำเภอแม่ อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
ขอเชิญเชิญสายทานศรัทธา ขอเชิญสาธุชนทุกคนทุกท่านได้มีจิตเลื่อมใสได้มีใจศรัทธามาในโอกาสวันนี้ทำบุญที่ดินถวายวัดกันได้ ซื้อดินของที่ทำถนนเข้าวัดญาติโยมจะนั่งรถชมวัดไหว้พระทางวัดก็มีรถไฟฟ้าไว้บริการสามที่นั่งห้าที่นั่งเจ็ดที่นั่งแล้วก็สิบที่นั่ง
นี่รอยพระพุทธบาทครับ
พาชมพุทธศิลป์ถิ่นล้านนา คุณกันนิกาสังทองมาจากด่านซ้ายจังหวัดนิกฎมาจากกำแพงเพชรบางกระบือทำบุญที่ดินในตารางวาหนึ่งร้อยบาท ให้คุณโยมได้อานิสงส์เป็นเศรษฐีที่นา
หลวงพ่อทองแสนเงินแสนครับ
ราคาที่ดินไม่
อายุสี่ร้อยปี
คุณวิเชียรเทพธรรมมาจากโพบุรีสิงห์บุรีทำบุญที่ดินในตารางวาหนึ่งร้อยบาทคุณกิตไว้คำมาจากสิริมาศสุโขทัยทำบุญที่ดินในตารางวาหนึ่งร้อยบาท โมทนาบุญกับคุณนภกร ศรีกิตินันท์มาจากนครนายกทำบุญที่ดินในตารางวาหนึ่งร้อยบาท คุณวิทยา นายทิติพงศ์อนุรักษ์พิทักษ์กิจพ่วง มาจากพิษณุโลกทำบุญที่ดินในตารางวาหนึ่งร้อยบาทคุณยมจำลองร่องศักดิ์มาจากจังหวัดแพร่ทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาบุญกับนางสาวบุญชูนายพงศธรแป้นขาวสวีมาจากสะพานหินพิจิตรทำบุญที่ดิน ได้เป็นใจ
เดินไปศาลามัคควานรักษาครับ
นี้ได้ร่วมบุญได้ร่วมบารมีกันได้ เป็นเจ้าภาพที่ถวายวัดที่ดินถมที่วัดพระครูสังเจตานัน นางบุญนางปัญญา
นี้น่าจะเป็นพระอุโบสถ
สายทานศรัทธาขอเชิญสาธุชนทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในครับ
ที่ได้มีใจศรัทธาในโอกาสวันนี้ ได้ร่วมบุญร่วมบารมีกันได้ เป็นเจ้าภาพที่ถวายวัดกันได้
พระพุทธไตรโลกนาถ พระพุทธไตรโลกนาถครับ ไปข้างบน โอ้สี แดง ร้อนครับร้อน นี้ยังสร้างบูรณะไม่เสร็จครับ
ทองคำได้มีจิตเลื่อมใสได้มีใจศรัทธามาในโอกาสนี้
สำหรับคลิปนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัด
ได้ร่วมบุญได้ร่วมบารมีกันได้
พิพัฒน์มงคลอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยพาชม วัดพากาบพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมนางสาวพรสุวรรณ
ไปบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทองเตีย ทองเตีย
ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปของช่องเสือน้อยมังกรน้อย
มาจากทุ่งแสงทุ่งแสงอำเภอรอง จังหวัดแพร่
อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ
ทำบุญที่ดินหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท ทำบุญภัตตาหารเพลหนึ่งร้อยบาทคุณบรรพนาจันเพชรมาจากทุ่งแหลงอำเภอรอง
สวัสดีครับ